จากเกาะมันในเรารีบขึ้นฝั่งแล้วเดินทางมาที่อำเภอแกลงครับ เพราะผมมีนัดกับครูท่านหนึ่ง เรียกว่ากว่าจะได้คิวตรงกันกับเขาเนี่ยไม่ง่ายเลยครับ เขามีชื่อเสียงมานานครับ โดยเฉพาะในโลกออนไลน์ เพราะมีคลิปการสอนด้วยวิธีแปลกแหวกแนวไม่เหมือนใครของเขาถูกแชร์อยู่มากมาย ที่สำคัญไม่ใช่แค่ความแปลกครับ วิธีการสอนของเขายังทำให้นักเรียนมีผลการเรียนที่ดีขึ้น จนได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ว้าย
แหมชื่นชมมากครับครูโซ่ครับ นี่คืออุปกรณ์การสอนใช่ไหมครับ
ทั้งหมดเป็นอุปกรณ์การสอนของเราหมดเลยครับ
จริงๆผมผมเพิ่งทราบครับ
ครับ
ว่าเป็นคนแถวบ้านกัน
ใช่ใช่ผมคนอุดรครับผมคนอุดรมาตั้งเกิด
โอ้ยคือมาหาเมียไก่แท้
โอ้ยเมียตาหักที่ทางนี้
<laughs> ส่วนใหญ่คนอีสานครับ อยู่ทั่วประเทศไทย
ส่วนใหญ่ก็หน้าตาดีครับ
เฮ้ยขอบคุณครับครูโซ่ครับ
แน่นอนดีครับ
โอ้โห นี่ถือว่าเป็นศูนย์การเรียนที่แปลกดีว่ะ
<laughs> มันตามใจความคนสร้างครับ
ใช่ไหม ใช่ไหมมันทำได้ มีความสุขกว่า
ใช่ผมอยากจะแบบทำอะไรก็ได้ที่มันรู้สึกว่านักเรียนเข้ามาแล้วมันผ่อนคลายแล้วได้เรียน
ไหนเล่าชีวิตให้ผมฟังคร่าวๆหน่อยทำไมถึงเลือกที่จะเป็นครู
จริงๆมันเริ่มต้นจากตอนที่เราเป็นนักเรียนก่อนคือสัก
ครับ
เรารู้สึกว่าเออเราเราเคยไปช่วยแม่สอนบ้าง
เอาคุณแม่เป็นครู
คุณแม่เป็นครูคุณพ่อเป็นครูครับ
ครับอ๋อครอบครัวครูครับ
ใช่แล้วก็เริ่มไปช่วยสอนตอนม สาม
ครับ
แล้วก็มีความรู้สึกเออสอนได้นี่หว่าแต่ด้วยความที่ตัวเองเป็นคนดื้อมากเรียกว่าไม่ค่อยเข้าเรียนแต่เอาสอบอย่างเดียว
อ่า
แล้วก็พยายามตั้งใจเรียน
ครับ
มีครูคนหนึ่งก็พูดกับเราว่า
อืม
ไม่ว่าใครก็ตามที่ที่บอกว่าคุณเป็นคนแย่ผมไม่เชื่อเลยนะ
อืม
ผมเชื่อว่าคุณทำได้นะเราเชื่อใจเขา
ครับ
เราก็กลับมาเรียนหนังสือเข้าเข้าห้องเรียนเติบโตมาเพิ่งไปนึกได้เขาก็คิดว่าอ๋อ จริงๆแล้วครูเขา เป็นห่วงเราเนี่ย
อืม
ครูคนที่ดูถูกเราก็บอก วันที่วันที่เอาเกรดไปยื่นให้ครูเขาโกรธเขามากเลยอ่านคณิตศาสตร์เอาเกรดไปโยนต่อหน้าเขาเลยผมได้เกรดสี่คุณละ
ครับ อ่า อ่า
อาจารย์พูดคำหนึ่งขึ้นมาเลยว่า
ครับ
ถ้าฉันไม่ใช้วิธีนี้กับเธอนะยอดหทัย
อืม
เธอจะไม่เรียนหนังสือทำไมเขายอมให้เราด่าทั้งเทอมหนึ่งวะ
<laughs> อ่าฮะอ่าฮะอืม
อ่า พอมาเป็นครูก็เลยว่าอ๋อนี่เขาเรียกว่าสังคมมิติ มือการรู้ว่าเด็กทุกคนแต่ละคนนิสัยยังไงใช้วิธีไหนสอน
อืม อืม อืม
ก็เลยอยากจะมาเป็นครูอย่างนั้น
ผมว่าคุณมีความแตกต่างจากครูทั่วๆไป
อ่า
ทำไมถึง
อ่า
มีแนวคิดยังไงหรืออะไรช่วงแรกๆพอเป็นแบบนี้แล้ว มันประสบความสำเร็จมีกระแสแบบ
มีกระแส แอนตี้ไหม
ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่ามีช่วงแรกเริ่มต้นก็ก็เกิดกระแสเลยแหละ คลิปแรกที่ออกเด็กแอบถ่ายห้องสายเฮลเป็นห้องศิลป์ธุรกิจ
อ่าฮะ ครับผม
เรียนเกี่ยวกับพวกไม่ค่อยเรียนคณิตศาสตร์แล้วก็ทำเป็นดีเจ
อ่า
scratch แผ่นแล้วก็สอนเอาดีครับวันนี้นะวันนี้โจทย์ข้อนี้นะโอ้ แล้วก็เปิดเพลงดื้อๆไปวันต่อมาอีกครับคลิปมันออกแม่โทรมา
อ่าฮะ
บักนั่นคือโตติ
เออ
ครับแม่เศร้าซะ พอโตสมมติคุยกันโตแล้วเนี่ย
เออ
ตอนนั้นพ่อเป็นผอแล้วที่บ้านไม่โอเค เราก็บอกแม่ว่าผมขอพิสูจน์หนึ่งเทอม
อ่า
คือผมมั่นใจว่าทำได้
อืม
คือผมลองสอบแล้วผลการเรียนนักเรียนของผมอะมันเพิ่มจากเด็กที่โดดเรียน
ครับ
กลับมาเรียนหนังสือเริ่มต้นทำปั๊บจากศูนย์ก็เป็นสี่อีกผลสัมฤทธิ์เพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดแล้วก็ดันไปต่อจนถึงการสอนระดับคะแนนส่วนกลางก็คือคะแนนมาตรฐานโอเน็ต
ครับ
ซึ่งเด็กเราก็ได้เต็มร้อยอีกเพิ่มเติมเข้าไปอีก
ครับ
ไปสอนครู ไป train ครูพอดีครูสภาเห็นความสำคัญของรูปแบบไปดีดีเขาก็ให้เราไป train ครู
เดี๋ยวผมมีที่จะไปอีกหลายเทป
มาดีมาดีมาดี
อยากเห็น
ครับ
หน้าอย่างผมเนี่ยจะสอนอะไร
อืม พี่รู้จักคำว่าแอบรักใช่ไหม
รู้
อ่ะถ้าผมจะสอนพี่เรื่องลิมิต
ลิมิต
ง่ายๆเลยมันแปลว่าลู่เข้าหาบางอย่าง
อืม
พี่อยู่ใกล้เขาแค่ไหนก็ตาม
อืม
แต่พี่ไม่ได้ใจเข้ามานะ ตอนที่อยู่ม สี่ เอฟ เอ็กซ์ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะ เอฟ เอ็กซ์ มีค่าเท่ากับ y ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
หลักการนี้กันเลยลิมิตลู่เข้าหา x เข้าหาสอง
อืม
y จะออกมาเป็นอะไรเกือบเกือบจะถึงสอง
เกือบเกือบจะถึงสองละหนึ่ง
y จะเป็น y จะออกมาเป็นหนึ่งเห็นไหมพี่
ครับผมอืม
แต่เส้นทางชีวิตความรักของเราเนี่ยพี่
นี
มันมาทาง่นี้พี่ เนี่ยวิ่งมาทางนี้เออบางทีพี่อาจจะวิ่งเข้าทางพ่อตาเขาก็ได้ลิมิตเป็นแค่ค่าที่ลู่เข้าหา
มันมามันมาทางนี้เหรอ ครับ ใช่ครับลูกเขาหาแต่ไปไม่ถึง
นั่นแหละคือ ใช่ไดโดฟินเคยบอกไว้
ครับผม
ห่างกันเพียงเอื้อมมือแต่มันคือแสนไกล
ครับ
เมื่อเธอเป็นเหมือนดังลิมิตยิ่งไม่มีสิทธิ์จะบอกไป
นี่
ชื่อโอเว่นครับ เรียนอยู่ม ห้า ครับ ก็ที่นี่ก็จะมีการเรียนการสอนที่เป็นกันเองกับนักเรียนครับ แล้วก็มี trick มีวิธีจำที่แตกต่างก็คือ เปลี่ยนให้เข้ากับสิ่งรอบตัวเรา ให้แปลงเพลง แปลงเนื้อเพลงมาเป็นวิธีการจำในการเรียนวิชาต่างๆครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อไมค์ค่ะ อายุ สิบหก ค่ะ เรียนอยู่ชั้นม ห้า ค่ะ เรียนมาตั้งแต่ม หนึ่ง เลยค่ะ เรียนมานาน ห้า ปีแล้วค่ะ
เราอาจคุ้นเคยการเปรียบเทียบอาชีพครูว่าเป็นแม่พิมพ์ของชาติ เพราะเป็นต้นแบบสอนวิชาความรู้และความประพฤติของนักเรียน แต่ในยุคปัจจุบันที่สภาพสังคมและวัฒนธรรมมีการปรับเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว การเป็นแม่พิมพ์ต้นแบบอาจไม่ตอบโจทย์เสมอไป เพราะเด็กนักเรียนแต่ละคนก็ย่อมมีความแตกต่างกัน ทั้งด้านภูมิหลัง ความคิด และนิสัยใจคอ
เวลาเราเข้าห้องเรียนเริ่มต้นเนี่ยครับพี่เวียเราต้องมองก่อนว่านักเรียนของเราเป็นทางไหน
อืม
บางคนชอบดาราเกาหลี
อืม
ใช้ดาราเกาหลีฟุตบอลเอาฟุตบอลและดาราเกาหลีมารวมกัน keyword ก็คือเนื้อหาวิชา
ครับ
ที่เหลือคือการสร้างรูปแบบการสอน active เข้าไปคุมปัญหาของเราก็คือเรารู้สึกว่าเราจะแก้ปัญหานี้กันในกับเด็กทั้งหมดกับทุกที่ เราทำไม่ได้ไง
อืม
เราก็เลยต้องสร้างคนที่เป็นเหมือนเราขึ้นมา
อ่า
ให้ทุกที่ใช่
ถึงได้บอกว่าถ้ามีโรงเรียนไหนอยากจะมีการเรียนการสอนในแบบครูโซ่เนี่ย บอกผมเลยครับผมยินดี
จริง ทำมาตลอด ใช่ไปมาตลอดแปด
ทำมากี่ปีละอันนี้
พอเริ่มออกไป train ครูปีนี้ได้เป็นปีที่หกแล้วมั้งครับ
อ่าคือถ้ามี โรงเรียนไหนที่อยากได้ห้องเรียนที่มีความสุขอย่างเงี้ยครูโซ่มา
จ้ะ ใช่
train ให้เราหน่อยได้ไหม
ใช่ไป
ไปไปฟรีเลยเหรอฮะ
ไปฟรีพอตอนนี้ทั้งประเทศยอมรับว่าวิธีการสอนนี้ใช้ได้จริงๆ
ครับ
กระทรวงศึกษาก็ยอมรับวิธีการสอนนี้รูปแบบต่างๆเขาก็รู้สึกว่าเออการทำให้เด็กไม่เครียดมันคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วนะในการเรียนงั้นปรับเปลี่ยนวิธีการสอนของครู
อืม
ทำให้เด็กไม่เครียด
อืม
เราก็เลยสร้างรูปแบบการสอนแบบนี้ขึ้นมาให้เห็นชัดๆ
ครูโซ่ยอดหทัยรีศรีคำมีวิธีการสอนแบบยึดหลักความสุขของผู้เรียนปรับเปลี่ยนวิธีการสอนเน้นที่ความสนใจของเด็กแต่ละกลุ่มแต่ละคนเช่นนำเพลงดังการ์ตูนฮิตหนังในกระแสมาปรับให้เข้ากับเนื้อหาการเรียนการสอนแม้ในระยะแรกการสอนในชุดยอดมนุษย์สวมวิกหรือใส่หน้ากากอาจเกิดข้อกังขาจากผู้ที่ไม่เข้าใจอยู่บ้างแต่ครูโซ่ก็ยังคงมุ่งมั่นทำตามความตั้งใจต่อไปจนเริ่มเห็นผลด้านบวกชัดเจนขึ้นเรื่อยๆเด็กๆเริ่มมีผลการเรียนที่ดีขึ้นและที่สำคัญคือเปิดใจรับคำสั่งสอนทั้งในห้องเรียนและในด้านการใช้ชีวิต ครูโซ่มีความตั้งใจอยากถ่ายทอดวิธีการสอนแบบเน้นความสุขของผู้เรียนให้เผยแพร่ไปทั่วประเทศโดยใช้เวลาว่างจากเวลาสอนปกติรับบรรยายและสอนเทคนิควิธีการสอนของเขาให้กับโรงเรียนทั่วประเทศ ไม่ใช่เพื่อรางวัลหรือวิทยาฐานะใดๆแต่เพื่อให้ห้องเรียนทุกๆห้อง เป็นห้องเรียนแห่งความสุขเราขอเชิดชูครูโซ่ยอดหทัยรีศรีคำ เป็นหนึ่งในพลเมืองดีของโลกครับ
Explode! Well, now the ragga is a offload with some brutal lyrics we need a pin code. We coming in from the rest of our cardboard. So send for the
ผมฝันว่าตอนแรกว่าผมจะสอนหนังสือเสร็จแล้วก็ขับรถไปทะเล <laughs> ทุกวันนี้ยังไม่ได้เลิกเลยเลิกสี่ทุ่มทุกวัน
แล้วไงฮะ <laughs> ยังไม่ได้ไปทะเล
<laughs> ยังไม่ได้ไปทะเลเลยขอบคุณพี่มากนะที่พามาผมเป็นครูมาตอนนี้ปีเก้าปีแล้วครับ
ครับ ได้อะไรบ้าง
เป็นครูมันทำให้เราได้ช่วยชีวิตเด็กนักเรียน
อืม อืม
เราสร้างเส้นทางให้เขาเรียนหนังสือ สร้างให้เขายกระดับชีวิตเขาขึ้นมา
อืม
เราดึงชีวิตเขาขึ้นมาให้เป็นระดับที่สามารถที่จะเลี้ยงชีพได้
อืม
จริงนั่นคือหน้าที่ของครูครูต้องช่วยสอนเขาทั้งไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาของวิชาวิชาการ
อืม
ก็การใช้ชีวิตการอยู่ร่วมในสังคมนั่นคือสิ่งของครูที่ต้องทำ ผมมองเป้าหมายไว้ว่า
อืม
ทุกวันเนี้ยการศึกษาไทยเราอะไม่ใช่ไม่ใช่ถอยหลังนะ
อืม
แต่แค่เราพัฒนากันช้า
ครับ
เราคงไม่สามารถไปลดวิธีการเรียนหนักๆลงไปได้แต่เราต้องเปลี่ยนรูปแบบการเรียนให้เขาเรียนแล้วเขารู้สึกไม่เครียด
อืม อืม
ให้เขารู้สึกสนุกและอยากจะเรียนรู้
อืม อย่างที่คุณครูเคยพูดไว้ ผมไม่อ่านเจอนะครับ
ครับ
อยากให้ห้องเรียนทุกๆห้องเป็นห้องเรียนแห่งความสุข
ใช่
ทางรายการมีความสุข
ขอบคุณครับ
มากๆครับ ที่มีโอกาสได้ขี่มอเตอร์ไซค์กับครูโซ่
เฮ้ยต้องขอบคุณพี่มากเลยถ้าไม่มีพี่นี่ผมคงไม่มีโอกาสได้ขับมอเตอร์ไซค์เวลานี้
เออ